แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น ห้า รอง ศูนย์ ครับผม ตัวเน้น ห้าสิบ กับ ศูนย์เก้า นะครับ เด่น ห้า รอง ศูนย์ ครับผม เน้น ห้าสิบ กับ ศูนย์เก้า นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับเพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อวานแอดให้เด่นสองรองเจ็ดครับผมสามตัวห้าสองหนึ่งกับเก้าเจ็ดสองนะครับสองตัวสองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าครับผมตัวกันห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ห้าห้าแล้วก็เก้าเก้าครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมรอบสี่โมงครึ่งนะครับผมห้าสองสามกับศูนย์หกครับก็ได้วิ่งรูดสองครับผมเจาะไม่เข้านะครับ ได้แค่วิ่งรูดสองครับผม รอบพิเศษครับผมรอบพิเศษห้าโมงครึ่งนะครับผมเก้าสามสามกับหนึ่งหกรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกติครับผมหกโมงครึ่งนะครับผมสองหนึ่งเก้ากับสี่หนึ่งครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม VIP ครับผมแปดสี่ห้ากับห้าเจ็ดก็ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผมเจาะไม่เข้าครับผม สำหรับวันนี้ได้แค่วิ่งรูดครับผมได้วิ่งรูดสองรอบนะครับสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยครับผมขออภัยด้วยนะครับผม เรามาแก้ตัวกันในวันนี้ครับผม มาแก้ตัวกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมน้อยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองเป็นศูนย์นะครับ เด่นห้ารองศูนย์ครับผม เด่นสามตัว เด่นสามตัววันนี้ได้เจ็ดห้าศูนย์ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมแปดศูนย์เก้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาเจ็ดห้าศูนย์ครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็แปดศูนย์เก้าครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับผมเด่นสามตัวเจ็ดห้าศูนย์นะครับจะตัดสองตัวเด่นได้ห้าศูนย์ครับผม กับห้าเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดครับผม รองศูนย์ครับผมรองสามตัวแปดศูนย์เก้านะครับผมรองศูนย์รองสามตัวแปดศูนย์เก้าครับก็จะตัดสองตัวเด่นอ่าสองตัวรองได้ศูนย์เจ็ดครับผม ศูนย์เจ็ดก็จะมาจากชุดเด่นนะครับผมติดศูนย์มากลายเป็นรองครับศูนย์เจ็ดครับผม ศูนย์แปดครับผม ศูนย์เก้าครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับผมสองตัวรองครับตัวกันนะครับผมตัวกันจากชุดเด่นก็จะไม่มีครับผมเพราะว่าตัดหมดแล้วเนาะ ก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมแปดเก้านะครับ อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมวันนี้เลขไม่กี่ตัวเนาะ ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวม เฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นห้ารองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวเจ็ดห้าศูนย์รองสามตัวแปดศูนย์เก้าครับผม เด่นห้ารองศูนย์นะครับเด่นสามตัวเจ็ดห้าศูนย์รองสามตัวแปดศูนย์เก้าครับผม เด่นสองตัวครับผมห้าศูนย์ ห้าเจ็ดรองสองตัวศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าตัวกันเป็นแปดเก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับห้าศูนย์ ห้าเจ็ดรองสองตัวศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าตัวกันเป็นแปดเก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองศูนย์นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองศูนย์นะครับผมก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าศูนย์ครับผม ห้าศูนย์นะครับผมกับศูนย์เก้าครับ ตัวเน้นวันนี้นะครับผมห้าศูนย์กับศูนย์เก้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางฮานอยลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ